ตัวอย่างการสร้างระบบพิกัดนะครับ ในระบบ Datum WGS84 Projection นะครับ UTM Zone 47 Geoid Model EGM96 นะครับ เริ่มต้น คลิกที่ Project คลิกที่ Datum กดที่ Datum Store กด User Define ป้อนชื่อที่ต้องการนะครับ เช่น 1 UTM โซน 47 นะครับ Datum นะครับ WGS 84 EGM96 นะครับ อันนี้เป็นชื่อนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ คลิกที่ Source เลือก Datum นะครับ ในที่นี้นะครับจะเป็น WGS 84 ตัวนี้นะครับ คลิกโอเค Target นะครับ เหมือนเดิมครับผม เลือกที่ WGS 84 เห็นนะครับ คลิกโอเค Projection ที่เราต้องการนะครับ คลิก คลิก เลือกเป็น UTM ใส่เลขโซนเข้าไปได้เลยครับ 47 Hemisphere นะครับ เป็น N กดโอเค ข้อมูลชุดนี้ครับ ไม่ต้องใส่ Geoid Model คลิก เปิดนะครับ กดเลือก เลือกชนิดไฟล์นะครับ คลิก EGM96 กดโอเค กดโอเคอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วกดโอเคอีกหนึ่งครั้ง เท่านี้นะครับ เราก็จะได้มาแล้วครับ UTM โซน 47 Datum WGS84 Geoid Model เป็น EGM96 คลิกเลือกก่อนนะครับ แล้วก็กดโอเค เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมี Datum ตัวนี้ไว้ใช้งานแล้ว ขอบคุณครับ